ห้า เว็บไซต์สำหรับการทำ Portfolio มีอะไรบ้างไปดูกันครับ Cargo แพลตฟอร์มสำหรับการทำเว็บไซต์ Portfolio ที่มีรูปแบบ template ให้เลือกหลากหลายสไตล์นะครับ รองรับกับหน้าเว็บลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Portfolio Profile Note Presentation นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของฟอนต์ก็มีให้ใช้กันฟรีๆเลย หรือ Plugin Element ต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกด้วย ซึ่งทาง Cargo เนี่ยก็มีแพ็กเกจให้เลือกใช้ฟรีสำหรับนักศึกษานะครับ แล้วก็องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรด้วย ส่วนคนทั่วไปเนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ สิบสี่ ดอลลาร์เท่านั้นเอง ก่อนที่จะไปเว็บไซต์ถัดไปนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง gmos ของเราด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ในทุกๆอาทิตย์นะครับ WordPress WordPress เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายที่สุดนะ มีวิธีทำเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนนะครับ ตัวเว็บเนี่ยก็จะมีดีไซน์ต่างๆ ให้เราเลือกก่อนนะครับ พอเราได้รูปแบบที่ชอบแล้วเนี่ยก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะใส่ปลั๊กอินเข้าไปก็ได้ ทั้งเลือกฟอนต์ ปรับขนาดตัวหนังสือ ใส่ลิงก์ลงไปในรูปนะครับ แปะแผนที่หรือว่าเพิ่มหน้าเว็บช้อปปิ้ง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบอันนี้ที่สุดนะ เพราะว่าหน้าเว็บอะเรียบง่ายดูสบายตานะครับ ฟังก์ชันก็น่าสนใจที่สำคัญเริ่มใช้ฟรีด้วย เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะ Wix มาถึงคิวของเจ้า Wix กันบ้างนะครับ ไม่ต้องมีความรู้หรือว่าเทคนิคอะไรมากมายเลย ก็สามารถสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้เลยนะครับ เพียงแค่เลือกลากแล้วก็วางลงไปในหน้าเว็บไซต์ของเราแค่นั้นเลย ฟังก์ชันแต่ละตัวก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังรองรับการออกแบบหน้าเว็บทั้งแบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในโทรศัพท์มือถืออีกด้วย Wix ในเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็จะจบงานดีไซน์แล้วก็ทำงานได้อย่างดีเลย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้งานเต็มฟังก์ชันมากขึ้นนะครับ ก็ต้องจ่ายเงินกันสักนิดหน่อย carbonmade อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเว็บไซต์ Portfolio โดยเฉพาะเลยนะครับ จุดเด่นของ carbonmade เนี่ยก็คือความเท่ดูเป็นวัยรุ่น เพราะว่ามี community ของ artist ที่ออกมาบนหน้าเว็บแบบตามสไตล์ของตัวเองเอาไว้เลยนะครับ ใครที่ชอบ artist คนไหนหรือว่างานของคนไหนนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลด template มาใช้กันได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเราออกแบบเว็บไซต์เองก็จะสามารถเข้าร่วมใน community ได้เหมือนกัน ใครที่อยากทำเว็บไซต์ไว้ใช้แบบ private นะครับ ทางเว็บก็รองรับตรงนี้ด้วยเช่นกัน เพื่อนๆที่เป็นสาย art ก็ลองไปใช้กันดูได้ครับ Canva เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ใครหลายๆ คนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับ กับเจ้า Canva นะ เพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ก็หันมาใช้ Canva ในการทำสไลด์งานต่างๆ แล้ว ด้วยความที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ มี template แล้วก็เครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบที่หลากหลายนะ แต่ Canva เนี่ยมันก็ไม่ได้มีดีเอาไว้แค่ทำสไลด์อย่างเดียว ยังรองรับการออกแบบ Graphic ด้านต่างๆนะครับ รวมไปถึงการทำ portfolio ด้วย ซึ่งมีรูปแบบแล้วก็สไตล์ให้เราเลือกว่าอยากได้แบบไหน เพียงแค่เราเปลี่ยนข้อมูลไปเป็นข้อมูลของเราเท่านั้นเอง อีกทั้งจะตกแต่งใส่ลูกเล่นก็สามารถทำได้แบบสบายมากๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะใช้ฟีเจอร์หรือว่าบาง template นะ บางอันก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มกันอีกสักหน่อย และนี่ก็เป็น ห้า เว็บไซต์สำหรับการทำ Portfolio นะครับ เพื่อนๆ ชอบเว็บไหนถูกใจเว็บไหนก็ลองเข้าไปใช้กันดูได้ สมัยนี้ทำ Portfolio ได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลย ยังไงก็ลองไปใช้พัฒนางานตัวเองกันดูนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรา gmos กันด้วย แล้วเอาไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย